ก็ขออีกคลิปหนึ่งนะครับ คือเมื่อสักครู่เนี่ย มีลูกค้าโทรมา คำแรกที่เขาคุยกับผมเลยเขาบอกว่า พี่ครับ ผมเก็บเงินได้แล้ว อยากลงทุน ผมบอกเขาว่าดีใจด้วยนะครับ อันนี้ผมพูดกลางๆ ผมพูดสำหรับทุกอย่างที่ลูกค้าอยากจะทำ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นธุรกิจทอถุงมือนะครับ เป็นอะไรก็ได้ ณ วันนี้เนี่ย ถ้าสมมติคุณมีรายได้อยู่ แล้วคุณคิดว่าคุณอยากซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยคือการเตรียมความพร้อม และใช้เวลา คุณสังเกตไหม เด็กสมัยนี้หรือคนรุ่นรุ่นปัจจุบันเนี่ย สมมุติอยากได้รถหนึ่งคันเนี่ย คุณรู้ไหมเขาทำไง เขายื่นกู้ครับ เขากู้เลย จัดไฟแนนซ์เลย มีเงินดาวน์ส่วนหนึ่งแล้วก็กู้เลย หรือบางคนอยากได้ทาวน์เฮาส์ อยากได้ทาวน์โฮม อยากได้คอนโด กู้เลย แต่เขาไม่ได้คิดว่าภาระที่เกิดขึ้น สมมุติเขาซื้อรถ สี่ปี ห้าปีเนี่ย เขาไม่คิดว่าในระหว่างทางตรงนั้นเนี่ย ถ้าเกิดการที่เขาผ่อนผ่อนอยู่เนี่ย แล้วเกิดมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็ตาม ใครป่วย ใครเป็นอะไร ใครเจ็บ ใครแบบต้องใช้เงินต้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะทำยังไง มันช็อตนะครับ หรือการผ่อนบ้านผ่อนคอนโด มันไม่ได้ผ่อนจบภายใน สี่ ปี ห้า ปีเหมือนรถยนต์ แต่มันกว่าจะจบเนี่ย ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปี นั่นหมายความว่าระหว่างทางเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่มั่นคง คุณมีปัญหา นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณเติมเข้าไปทั้งหมด มันจะหายมาลายไป จากอะไร จากการที่คุณต้องขายทรัพย์ที่ติดหนี้ แล้วคุณจะได้มูลค่ากลับมา น้อยมากกับสิ่งที่คุณลงเงินไป ย้อนกลับมาในสิ่งที่ผมคุยกับลูกค้าท่านตะกี้นี้ แล้วผมบอกเขาว่าผมดีใจด้วย นั่นหมายความว่าเขากำลังสร้างวินัยให้ตัวเอง ในการตั้งต้นเงินทุนที่มันจะต่อยอดได้ ผมไม่ได้บอกว่าธุรกิจผมมันดีเลิศประเสริฐศรีอะไรไม่ใช่ แต่นั่นหมายความว่าเขากำลังมีเป้าหมายในชีวิตเขา ซึ่งเอาเงินตรงเนี้ยมาซื้อ asset สินทรัพย์ที่มันสร้างเงินได้ มันเป็นสังหาริมทรัพย์ที่มันไม่ได้ติดมือ มันสามารถต่อเงินได้ ทำเป็นธุรกิจได้ แล้วถ้าใครมีช่องทาง ใครที่พอจะมองภาพออก เขาอาจจะไม่ได้ขายกลับมาที่ Chenasupply อย่างเดียว เขาอาจจะทำการตลาดด้วยตัวเองก็ได้ นั่นหมายความว่าเขาเพิ่มโอกาสในการทำอาชีพที่สองให้ตัวเอง สังเกตนะครับ เงินที่เก็บมันไม่ได้แค่เก็บแล้วเป็นเงิน แต่เงินที่เก็บมันเก็บแล้วมันสร้างเป็นโอกาส ให้เรามีโอกาสเติบโตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับลูกค้าบางท่านเนี่ยที่คอมเมนต์ว่าเงินทุน สามแสน จะเอามาจากไหนไม่มีเงิน คือถ้าคิดว่าไม่มีเงินมันจะไม่มีเงินตลอดไป แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะเตรียมความพร้อม แล้วเราค่อยๆเก็บ คุณจะเก็บเท่าไหร่ก็ได้ นั่นหมายความว่าคุณมีเวลาทำไปเรื่อยๆ เพราะธุรกิจผมอยู่มา ยี่สิบ กว่าปี ลูกค้าบางคนเนี่ย สิบ ปีถึงจะตัดสินใจทำ คนแล้วคุณรู้ไหมว่ามันเป็นผลดีกับตัวลูกค้าเอง มันเป็นผลดีกับตัวเขาเอง ซึ่งบางคนก็ยังทำอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะครับ การวางแผนในชีวิตยุคนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ